สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะคาบที่แล้วเราได้มาเรียนกันในเรื่องสั้นกับยาวใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะทบทวนวิดีโอเกี่ยวกับสั้นแล้วก็ยาวกันก่อนนะคะแล้วก็คุณครูวันนี้คุณครูโบมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆทำในเรื่องหนากับบางอ่าเด็กๆพร้อมที่จะไปดูวิดีโอที่ครูโบเตรียมไว้ให้หรือยังคะแต่ก่อนอื่นต้องทบทวนเกี่ยวกับ สั้นและยาวก่อนนะคะพอทบทวนสั้นและยาวเสร็จก็จะเป็น หนา บางแบบนี้เลยนะคะจะมีวิดีโอมาให้เด็กๆดู เมื่อเด็กๆดูวิดีโอจบแล้วคุณครูโบก็มีแบบฝึกหัดหน้าที่สิบเอ็ดมาให้เด็กๆทำทั้งหมดสองหน้านะคะฟังดีๆนะคะหน้าที่สิบเอ็ดจะให้เด็กๆกากบาททับภาพที่มีความหนากว่านะคะหนาก็คือสูงกว่าหนาแบบนี้เลยนะคะอ่าส่วนหน้าที่สิบสองคุณครูโบจะให้เด็กๆระบายสี ระบายสีหน้าที่ระบายด้วยสีแดงนะสิ่งที่บางกว่าบางนิดเดียวให้ระบายสีด้วยสีแดงนะคะอ่าส่วนในคลิปคุณครูโบก็จะมีคลิปที่อธิบายสั้นยาวแล้วก็สรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่าสำหรับวันนี้เดี๋ยวคุณครูฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้มีอะไรสนุกสนุกรอเรากันอยู่บ้าง สิ่งของเหล่านี้คือชุดอุปกรณ์การเรียนค่ะ น้องๆรู้จักกันดีแล้วใช่ไหมคะ ดินสอ ไม้บรรทัด หนังสือ สมุด กระดาษ ยางลบ น้องๆสังเกตไหมคะว่า สิ่งของเหล่านี้แต่ละคู่มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ไปดูภาพของสิ่งของเหล่านี้กันอีกครั้งนะคะ เริ่มจากดินสอสองแท่งนี้ น้องๆบอกได้ไหมเอ่ยว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้าง นอกจากสีของดินสอ เก่งมากค่ะ ความยาวแตกต่างกัน เอ๊ะ แล้วแตกต่างกันยังไงคะ ทราบไหมเอ่ย ถูกต้องค่ะ สีแดงยาวกว่าสีเหลือง การเปรียบเทียบขนาดของสิ่งของในด้านความยาว เราจะใช้วิธีการวางสิ่งของให้ปลายด้านหนึ่งเสมอกัน จากนั้นจึงมาดูที่ปลายอีกด้านหนึ่ง ว่าสิ่งของชิ้นใดมีความยาวมากกว่ากัน เช่น ดินสอสองแท่งนี้ สีแดงมีความยาวมากกว่า เราเรียกว่า ยาวกว่า ส่วนสีเหลืองมีความยาวน้อยกว่า เราเรียกว่า สั้นกว่าค่ะ มาดูไม้บรรทัดสองอันนี้บ้างนะคะ น้องๆบอกหน่อยสิคะ ว่าไม้บรรทัดอันไหนยาวกว่ากันคะ คำตอบคือ ไม้บรรทัดสีเขียวนั่นเองค่ะ น้องๆเก่งจังเลยนะคะ เอ๊ะ แล้วกระดาษสองแผ่นนี้ล่ะ แผ่นไหนสั้นกว่านะ คำตอบคือ แผ่นสีแดงค่ะ แค่วางปลายข้างหนึ่งให้เสมอกัน แค่นี้เราก็หาสิ่งของที่ยาวกว่า และสั้นกว่าได้แล้วใช่ไหมคะน้องๆ นอกจากความแตกต่างในเรื่องความยาวแล้ว น้องๆลองสังเกตสิคะว่า สมุดสองเล่มนี้มีอะไรที่แตกต่างกัน ถูกต้องค่ะ ถ้าเรานำสมุดสองเล่มนี้มาวางให้เท่ากัน จะเห็นว่าสมุดสีน้ำเงิน สูงกว่าสมุดสีแดง ส่วนที่สูงกว่านั้น เราเรียกว่า หนากว่า และสมุดสีแดงสูงน้อยกว่า เราเรียกว่า บางกว่า หนังสือสีแดง หนากว่าหนังสือสีเหลือง หรือพูดอีกอย่างหนึ่งคือ หนังสือสีเหลือง บางกว่าหนังสือสีแดงค่ะ ส่วนยางลบสีขาวนั้น หนากว่ายางลบสีชมพูค่ะ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่า ยางลบสีชมพูนั้น บางกว่ายางลบสีขาวค่ะ มาถึงตอนนี้น้องๆคงรู้จักวิธีการเปรียบเทียบความยาวสิ่งของ ว่าสิ่งไหนยาวกว่า สั้นกว่า หรือหนากว่า บางกว่ากันแล้วนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ เปรียบเทียบความยาวและขนาดหนาบางกันได้แล้ว เท่ากับว่าเรามีความพร้อมด้านคณิตศาสตร์เพิ่มขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้วนะคะ ครั้งหน้าเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องอะไรกันอีก ต้องรอลุ้นกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ว่าเปรียบเทียบความยาว ต้องวางปลายข้างหนึ่งของสิ่งของให้เสมอกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะน้องๆ สวัสดีค่ะ